สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับแอนอรดีบอยศิริชัย พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอนจะมาอัปเดตคิวงานรายวัน คิวงานยังมีมาต่อเนื่องนะคะ สุดปังเลย วันนี้ซอแอนเดินทางต่อนะคะ เดินทางไกลจากจังหวัดสมุทรสาครวันนี้ลุยงานต่อที่จังหวัดสระแก้ว ไกลมากๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ส่วนบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ที่กรุงเทพค่ะ แถวหมอชิดสอง เมื่อสักครู่แอนอรดีก็ได้อัปเดตคิวงานรายวันค่ะว่าวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก วันนี้ตรงกับวันหยุดนะคะแม่ๆ มาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ งานศาสตร์เดือน สิบ สองแผ่นดินไทยเขมร อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พี่น้องจังหวัดสระแก้ววันนี้ เตรียมพบกับแอนอรดีได้เลยนะคะ มาสนุกหน้าเวทีกันได้ ซอแอนขึ้นเวทีประมาณสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ มาเด้อมาม่วนกันหน้าเวทีกัน มาให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ มาอัปเดตคิวงานของบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกหก ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อย วันนี้ทำการแสดงที่หมอชิดสอง ถนนกำแพงเพชรสอง กทมค่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครสะดวกก็เดินมาม่วนมาสนุกกันได้เลยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ทีมหมอลำใจเกินร้อยกันค่ะวันนี้ เอ บี แยกกันทำงานคนละทิศคนละทางกันเลยนะคะ ปังทั้งสองท่านเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดเดินทางไปได้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม ตรงกับวันหยุดมาเด้อมาม่วนกันมาสนุกสนาน พรุ่งนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะคะ มีเวลาเยอะมาสนุกกันหน้าเวทีสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ เอ บี ไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ